ขอกราบสวัสดีนะครับผม ขออภัยนะครับ ที่ช่วงนี้ไม่ได้ลงคลิปเลย เพราะว่าช่วงนี้ยังไม่ว่างครับ ก็คือมันยังไม่ว่างเท่าไหร่ ช่วงนี้งานเร่งด้วย เดี๋ยวถ้าเวลากลับบ้าน เดี๋ยวจะหาผักพื้นบ้าน หรือเมนูพื้นบ้านแถวอีสาน ที่ว่าแถวบ้านผมลงมากินตลอดนะ เดี๋ยวจะมาลงให้กิน มาลงให้ดูครับว่า คำเรียกหรือว่าภาษาพูดภาษาเรียกผัก ผักแต่ละชนิด แถวภาคอีสานเขาเรียกเหมือนกันไหม ว่าต่างบ้าน หรือว่าต่างถิ่น แต่ละจังหวัดเขาจะเรียกเหมือนกันไหมก็ ขอประทานอภัยนะครับที่ว่าช่วงนี้ไม่ได้ลงคลิปไม่ได้ทำคลิปลง ก็ฝากติดตาม ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็คือตอนนี้ผมก็ยังทำงานอยู่ใน GC6 ก็ช่วงนี้งานยังเร่งอยู่ครับ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาที่จะทำคลิป ที่จะหาคลิปหาอะไรมาทำแต่ละอย่างแต่ละคลิปก็เห็นมาเยอะแล้วว่าอันนู้นอันนี้ <coughs> และมีอีกอย่างว่าซอยจุอะไรแบบเนี้ยก็เห็นว่าเขาทำกันหลายหลายแล้ว ว่าผมกำลังคิดอยู่ว่าจะทำอะไรดีแบบดีว่าให้มันแปลกแหวกแนวกับเหมือนคนอื่นเขาแปลกจากคนอื่นเขา ก็ทุกวันนี้ผมกำลังคิดอยู่ว่าจะทำยังไงดีถึงจะให้คนติดตามเยอะๆให้ยอดวิวเยอะๆ <coughs> ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของโรคระบาดนะครับ ก็ฝากทุกคน ช่วยทุกคนช่วยทุกคนในอันนี้ด้วยนะครับ ไปไหนมาไหนก็ใส่แมสป้องกันตัวเองก่อนออกจากบ้านทุกครั้ง เข้าบ้านล้างมือ หมั่นล้างมือบ่อยๆ หมั่นทำความสะอาดตัวเอง อย่าไปที่ชุมชนแออัดอะไรแบบนี้ครับ ก็เป็นห่วงทุกคนครับผม เป็นห่วง FC ทุกคนอ่ะ ขอบคุณที่ว่าติดตามผมนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ผมจะสรรหาคลิปอะไรมาลงให้ เดี๋ยวก็คอยติดตามนะครับ ทางแฟนเพจ Facebook ก็วัทยาภูดีนะครับ แฟนเพจ คือ Instagram ก็ยังไม่มีอะครับ ก็คือมันยังมีปัญหาอยู่ ก็เลยยังไม่ดาวน์โหลดมา ก็คือมีแค่ Facebook แล้วก็ YouTube อะครับ ก็ฝากติดตามผมด้วยนะครับ ช่องดิ่งหำซิ่งหำซิ่งครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ผมก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมติดตามผมนะครับ สวัสดีครับ